สวัสดีค่ะ วันนี้นาวมีตัวนี้เลย พันท้ายไม้ยางนาตัวนี้หนึ่งระบบนะคะ ราคา หนึ่งสองเก้าเก้า รางสีชาแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นหนึ่งระบบหาปลานะ ของแถมในราคา หนึ่งสองเก้าเก้า ตัวนี้มีอะไรบ้าง นี่เลยค่ะปีกเหล็กนะคะ ให้ไปหนึ่งอัน แบบนี้เลย ยางมัดแล้วหนึ่งเส้น ท่อพันสาย พี อี ให้พี่นาไปหนึ่งม้วนห้าสิบปอนด์ห้าสิบเมตรแบบนี้เลย และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ลูกหาปลาให้พี่นาไปหนึ่งดอกแบบนี้เลย ตัวนี้ไม่ต้องห่วงเรามีความปลอดภัยให้พี่ๆนะ เรามีไกเซฟแบบนี้ให้พี่ๆนะไปเลยนะคะ จัดโปรมาให้แล้วในราคาเพียง หนึ่งสองเก้าเก้า ส่งฟรีปลายทางไม่บวกเพิ่ม สินค้ามีปัญหาระหว่างขนส่ง เคลมให้ฟรีแน่นอนค่ะ หากพี่ๆนะสนใจทักแชทหานาวได้เลยค่ะ